สวัสดีครับผม พบกับผมบ่าวสกลคนสว่างแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์นะครับบ่าวสกลก็บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ กะ กำลังจะเที่ยงนะครับอยากกินตำหุ่งแซ่บๆนะครับก็เลย มา หาผักไปกินนะครับ กะ ดีอย่างหนึงพี่น้อง นะครับดีอย่างหนึงคือว่า เฮ็ดงาน สวนดอกไม้นะครับแต่ว่า ก็มี ผักที่ กินได้นะครับหมายความว่า นายจ้างเพิ่นก็ปลูกผักที่ ที่กินได้นะครับหมายความว่า เฮาก็มีผักกินนั่นแหละว่าง่ายๆเนาะเอาเดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวกลับกล้องกันครับ นี่ครับ โซนนี้ก็น่าจะเป็นผักที่กินได้นะครับแต่ผมก็สิเลือกเอาที่ผักที่ เฮากิน ก็คือสลัดพี่น้องนะครับ นี่คือ ผักสลัดพี่น้องนะครับนี่ นะครับ สลัดนี่กินได้เด้อพี่น้องนะครับคือบ้านเฮาเลยนะครับ เป็น ผักสลัด เอาไปกินกับตำบักหุ่งนะครับพี่น้อง ครับกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับนี่นี่ครับเดี๋ยวผม ได้การเลยครับอ้วๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ครับปลูกขายแบบนี้เด้อพี่น้องนะครับอ่าเพื่อนจะปลูกขายกันแบบนี้เลยนะครับเรื่องราวของผัก นะครับอ่ะก่อนที่นี่ผมเดียวถ้าย่างเบิ่ง ดอกหมอกดอกไม้ก่อนไม่อันนี้คือผักชีบ้านเฮาแท้นี่แต่ว่าคือสิบ่แม่นดอก ครับแล้วฝั่งนี้ก็เป็น อีกฝั่งหนึงนะครับที่ผมเคยเห็นงานอยู่นะครับตอนนี้บ่ได้เห็นอยู่นี่แล้วนะครับแต่ก็เป็นนายจ้างเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ พาเบิ่ง ดอกไม้งามๆนี่ผักชี นี่เห็นแล้วนี่นี่น่าจะเป็นซีป้อมแน่นอนเลย นี่ นะครับนี่นี่แม่นบ่ เดี๋ยวเราดมเบิ่งก่อนโอ้นะผมเบิ่งแล้วน่าจะบ่แม่น แม่นบ่นี่เอา บ่แม่นครับบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นซีป้อม ตัวพี่บ่เหรอ บ่แม่นอีกพี่น้อง บ่แม่น นะครับ ตัวพี่บ่ น่าจะบ่แม่นคล้ายๆเนาะพี่น้องเนาะคล้ายๆผักชีป้อมนะครับ ตัวนี้นะครับ บรรยากาศพูดนะดอกไม้งามบ่พี่น้องพูด ดอกไม้เดี๋ยวพูดนะ นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มสิเข้าหน้าฮ้อนแล้วมากสีงามหน้าฮ้อนเด้อพี่น้อง ครับส่วนมากสีงามหน้าฮ้อนเด้อครับ ปึ๊บเอา พายางเบิ่งจะข้าวนะครับ เรื่องราวของ ดอกหมอกดอกไม้นะครับ นะครับประมาณนี้แหละนะครับ นี่นะครับงามดีอยู่ ผัก สลัดผักอย่างเฮานะครับเดี๋ยวพาเบิ่ง ดอก ที่งามๆบ้านเขาครับ เห็นเห็นพี่ เหลืองอร่ามคือดอกดาวเรืองบ้านเฮาเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย นะครับผม ผมว่าเป็นดอกดาวเรืองนี่แหล้วบ้านเฮาก็ได้ นะครับ นี่พี่น้อง พี่น้องว่าแม่นดอกดาวเรืองบ่ครับนี่ นี่เอาคอมเมนต์ช่วยผมเนี่ย แต่ว่าผมว่าแม่นดอกดาวเรืองบ้านเฮาแล้วนี่นะครับนี่ งามเลยพี่น้องเอา พี่เอาเบิ่ง นี่ครับ บ่ได้อยู่ฝั่งนี้ดนบ่เห็นดอกไม้ดนพี่น้องนี่ครับ แม่นดอกดาวเรืองบ่เอาครับคอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์บอกกันในเด้อครับผม ผมก็บ่รู้ว่าชื่อว่าหยังนะครับเอาโอเคครับ นี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดงาน อยู่ ใน อิสราเอลนะครับ บางที่ก็งานหลายบางที่ก็งานน้อยก็ขอให้พี่น้องสู้ๆเด้อนะครับ ผมมาแล้วก็ให้สู้ๆนะครับ มาแล้วสู้บ่ถอยพี่น้องมาประเทศอิสราเอลเฮาหาเงินให้กับบ้านเฮาหลายๆเนาะนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ